ที่ว่าเอาเอาค้อนเหล็กนี่มาสักหน้ามาผาน้ำมาออกน้ำมาผาแล้วก็มีทำมาซักเอาน้ำออกมา
โอ้
มาให้กินเนี่ยก็มายำพระบาท มันนึกว่าโอ้สมัยก่อนพระพุทธเจ้าจะมือสอนยักษ์ เป็นอลาวกายักษ์นี่สอนมาได้
อืม
องค์ใดมือสอนก็สอนมาได้ก็มายำพระบาทที่นี่ตูองค์ตูองค์ครับ
โอ้
เนี่ยก็พระพุทธเจ้าก็มายำก็จะเสด็จมาสอนศีลเนี่ยศีลนั่นก็ฮู้ศีล ฮู้จักศีลจักธรรมเนี่ยไม่ทำลายสัตว์ทั้งหลายก็ปลายไปอยู่เมืองโลง
อ๋อใจไปอยู่เมืองลง
สิบ เออเมืองโลงเขาจะ เอาสิงห์นี่มาแปลงเป็นหลักเมืองนะครับ
โอ
เมืองโลงนะครับเนี่ยออกหุ้นที่ไป
้ อยู่เมืองลง
เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เดินไป เดินไปที่ไปพักเนี่ยไปนั่งไปนั่งที่นี่
อืมอืมอืม
ไปนั่งที่นี่จะเป็นรอยนั่งนะครับ
อ๋อเดินนาง
เนี่ยก็รอยนั่งแล้วก็ ไปนั่งที่นี่แสนเข้าแสนเข้าแสนเข้าหันหอยบาทตามสังตามแสนเข้าแสนเข้าเลยพระพุทธเจ้าจึงเดินไปสอนยักษ์นะครับ สอนยักษ์เอาลูกชายอันเจ้ามือเนี่ยออกมา
อ๋อ